วันนี้ก็มาโปรดโยมอีกบ้านหนึ่ง
โอ้หลวงพ่อเมื่อวานลูกยังดูความหลวงพ่ออยู่เลย
โอ้เมื่อวานดูอาตมาเหรอ
ค่ะ
โอ้วันนี้เลยมาเจอ
ค่ะ
แสดงว่าโยมบุญเยอะ
เมื่อวานยังเจออยู่ที่ว่าบริจาคให้คนแก่
ใช่ นี่โยมอยู่กับใครบ้านนี้
มีหลานคนหนึ่งค่ะ
หลานอายุเท่าไหร่
4 ขวบค่ะ เด็กผู้หญิง
หลาน 4 ขวบ
ค่ะ
และพ่อแม่เขา
เขาส่งให้เรียนแล้วเขาไปไหนไม่รู้ค่ะ
มาถึงพ่อแม่ก็ส่งให้ลูกเรียน
ส่งมาให้
อ๋อส่งให้โยม
จาก
และเขาส่งเงินให้ไหม
ไม่ส่งเลย
ฮะ
มีลูกชายกับลูกสาว2 คนเขาส่งให้กิน เดือนละ500
พ่อแม่เขาไม่ได้ส่งให้ลูก
ไม่ส่งเลย
ของเขา แต่โยมอาศัยลูกของโยมคนอื่นให้อีก
ค่ะค่ะ
เดือนละ 500แล้วจะพอไหม
ค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในหน่อยดีกว่าเนาะเผื่อจะได้
ค่ะค่ะข้างเลยค่ะ
นี่ข้างในลึกนู้นเหรอ
ค่ะ
โอ้เข้ามา อยู่มานานอย่างบ้านหลังนี้เนี่ย
โอ้อยู่หลายปีแล้วค่ะ
โอ้โห
อาศัยก็ขอต่อเขาอยู่
ฮะ
ขอต่อที่เขาอยู่
อาศัยที่ขอสอเขาอยู่
การนี่ขอต่อเขา
กุมารเยอะเลยที่นี่ เอาเข้ามาในนี้เอาเก้าอี้มานั่งนี่
เอาเก้าอี้หลวงพ่อมา
เนี่ยไม่เดี๋ยวอาตมามีของอาตมาเดี๋ยวโยมนั่งขาไม่ค่อยดีเหรอ
ล้มค่ะแล้วก็โดนรถชน2 รอบ
ล้ม
ค่ะ
แล้วเดินรถชนอีก
เนี่ยข้างนี้โดนรถชนและโดนตัดนิ้วด้วย
เอามานี่ เอามานี่เดี๋ยวจะ ให้ติ อยู่ข้างโน้น นี่โยมนั่งนี่ เดี๋ยวเก้าอี้ให้
เห็นรูปอยู่เมื่อวานเนี่ย
เอานั่ง
กะแล้วว่าหลวงพ่อองค์นี้แน่
เอานั่ง
มันมืด
ฮะมืดมืดแดดส่องเอา มาหันอีกทางหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆ เอาเห็นไหมถึงนี้ อยู่กับหลาน5 ขวบ
4 ขวบค่ะ
4 ขวบ
ค่ะ
พ่อแม่เขาก็เอามา ใช้ว่าทิ้งเลย
มาทิ้งให้ตั้งค่ะไปรับจากโรงพยาบาล
ทิ้ง ฮะ
อยู่เด็กกำพร้าเด็กคนเนี้ย
อ๋อไป
เขาคลอดที่ นู่นแล้วเขาก็ทิ้งเลยแล้วไปรับมา
และเด็กคนนี้เป็นอะไรกับโยม
เป็นหลานลูกของลูกชาย
ลูกของลูกชาย ลูกชายอายุเท่าไหร่นะ
40เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ แต่40 กว่าแล้ว
พอเขาได้ลูก กี่เดือนนิยมไปรับเด็กที่กำพร้ามา
ขวบหนึ่งพอดี
ขวบหนึ่ง
ค่ะ
เขาก็ฝากไว้ที่นู่นเลย
ค่ะ
แล้วถ้าโยมไม่ไปรับก็คือก็อยู่สถานเด็กกำพร้าใช่ไหม
ค่ะ
แล้วทำไมถึงโยมไปรับมา
สงสารเด็กอ่ะ
สงสารเด็ก
ก็ทุกวันนี้ย่านอนกอดหนูนะย่าจะทิ้งหนูนะ
แล้ว
ถามว่าทำไมต้องจับมือย่ากลัวย่าหนี เพราะเขาก็ไม่มีใครต้องมาแจ้งใบเกิดเอง ทำให้เองทุกอย่าง
แล้วพ่อแม่เขาก็ไม่มาดูดำดูดี
ไม่ดูเลย ก็โดนรถชน ติดโควิดตรงนี้คิดว่าตายก็ไม่ตาย
เหรอ
แฟนตาย
ฮะเอาแฟนตาย
กลับมาจากกักตัวอยู่บางพูนกลับมาวันที่21เผาแล้วคืนวันที่21ไม่เจอกันเลย
ช่วงนั้นมันก็อันตรายจริง มันไม่ต้องเห็นหน้ากันเลยใครเป็นโควิด
ค่ะ
ตัดมิตรขาดญาติขาดเพื่อนขาดทุกอย่าง
กันเนี่ยดีดีเพื่อนอาศัยต่อเขาอยู่
แล้วทีนี้ โยมมีลูกกี่คน
3 คนค่ะ
แล้วคนไหนพึ่งได้ตอนนี้
ลูกสาวกับคนเล็กคนโตกับคนเล็ก
เขาส่งให้เท่าไหร่คนโตคน
ก็ส่งให้เดือนละ500 2 คน
สองคน สองคนเป็น1,000
ค่ะ เขาก็มีภาระของเขา
แล้วก็โยมก็ต้องมาเลี้ยงเด็ก แล้วเด็กได้600ไหมตอนนี้
ตอนนี้ได้ค่ะ
ได้600แล้วของโยมได้อะไรบ้าง
ค่ะ ได้700อย่างเดียว
อ๋อ70แล้วเหรอ
ค่ะ
700 600 1,300ลูกอีก2คนให้คนละ500 2,300 2,300 สองชีวิต
จ้ะ เพราะว่าต้องเสียค่าไฟเขาเดือนละ700ค่าน้ำค่าไฟต่อเขามาใช้
อ๋อต่อน้ำไฟมาใช้ 700และบ้านไม่ต้องเช่า
ค่ะ บ้านไม่ต้องเช่า
เป็นของใคร
ของโยมเอง
โยมเอง
ค่ะต่อเข้ามา
ดี
เขาให้อยู่เพราะไม่มีอะไร
สามีติดโควิดตายเหรอ
ค่ะ
กี่วัน
ตายไม่ได้ครบ4 ปีพอดี
ไม่ตอนเป็นกี่วันตอนนั้น
เป็นได้ แค่10 กว่าวันเอง
ไปเลย
ไปเลย ก็โยมอยู่ที่บางพูน เขาบอกเขาอายมากว่าเดี๋ยววันที่28กลับไปบ้านที่18กลับบ้านไปคุยกัน กลับมาวันที่21เผาคืนนั้นไม่รู้กันเลย ไม่เห็นกันด้วย กลับมาเขาบอกเผาแล้ว
แล้วเดิน ก่อนนั้นเขาแข็งแรงไหม
เขาแข็งแรงดี
โอ้ถือว่าลงปอดลงตับเลย
จ้ะค่ะ เขาไอทั้งคืนทั้งวันเลยอ่ะ ก็ไม่เจอกันเลย
กำลังแรงตอนนั้นเนาะ
ค่ะ ตอนนั้นโยมก็ติดไป
ตายเยอะ
เอ็กซเรย์อยู่ปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอก ลงปอดแล้ว ลงปอดก็รถอนามัยมารับไปบางคูน จึงทันรักษา แล้วก็มานอนกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
เอาแล้วเด็กทำไงตอนนั้น
ตอนนั้นเด็กยังไม่มา ที่เป็นตอนเป็นเยอะนะเด็กยังไม่มา พอเป็นหายแล้วอะทางโน้นก็ โทรมาให้ไปรับก็ต้องไปรับ
ทางไหนโทรมา
ทาง สงเคราะห์
อ๋อเขาให้เราไปรับเหรออ๋อ
ค่ะ
ไม่ใช่เราไปเองใช่ไหมเขาเรียกให้ไปรับลูกหลานเราเอง
ไม่ใช่ไปเอง จ้ะเขารับให้ไปรับ ทุกวันนี้เขาบอกย่าจะทิ้งหนูนะ กอดติดเลยพูดเก่ง
แล้วเขาไปไหนตอนนี้
ตอนนี้ไปเรียนหนังสือสวนเด็กเล็กเนี่ยที่วัดบาง
เขาเรียน อนุบาลอยู่
ค่ะ เรียนอยู่ที่หลังวัดป่าเนี่ย ก็เดี๋ยว2 โมงก็ไปรับ
แล้วต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างเดือนเดือน
ค่าใช้จ่าย ของเด็กเสียไปแล้วทีเดียวเลย 3,000 แล้วก็ไม่ได้เสียก็เสียแต่ค่าขนมวันหนึ่งบางวันก็ตกวัน50เหมือนกัน
อืม
กินเก่ง เช้าไปก็ให้ละ30 บาทแล้วกลับมาอีก
แล้วโยมเงินมาจากไหนในเมื่อบอกลูกให้1,000แล้วโยม700 แล้วเด็ก600
ก็ เด็กอะคนนู้นให้คนนี้ให้ พอไปโรงเรียนเนี่ยร้านค้าเขาก็ให้แล้ว เขาเห็นเขาสงสารไง เพราะว่าสงสารอยู่กับย่า ย่าก็ไม่ไหว ตอนนั้นก็โดนรถชน2 รอบขาข้างนี้ก็โดนตัด เข้าโรงพยาบาลหมอเขาบอก50-50นะโยม ก็ไม่รู้รอดไปได้ยังไง
ได้สามีเสียตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นเขาอายุ66
แล้วโยมเท่าไหร่
ตอนนั้นอายุแค่63เพราะเขาอ่อนกว่าเขาตายเมื่อตอน64นี่เอง ครบรอบ4 ปีวันเนี้ยเดือนเนี้ย
อ๋อ
เมื่อวานยังดูรูปหลวงพ่ออยู่เลย ดูกับโทรศัพท์กะแล้วว่าหลวงพ่อแน่
แล้ว ตอนนี้ โยมคาดหวังอะไรชีวิต ตอนนี้ปัจจุบันนี้
ที่แรก จะอยู่คนเดียวจะไม่คาดฝันอะไรเลย ตอนนี้มีหลานคนนึงว่าเราเป็นอะไรไปแล้วหลานจะอยู่ยังไง เพราะมันไม่มีพึ่งพี่น้องคนไหนเลย ก็ไม่คาดหวังอะไรหรอก
แล้วโยม มีใครบ้างที่เป็นพี่เป็นน้องโยมที่ดูแลกัน
ไม่มีเลยที่นี่อยู่ที่นี่คนเดียว
โยมคนจังหวัดไหนนะ
จังหวัดประจวบ
อ๋อ มาอยู่
มาอยู่นี่ตั้งแต่ 20มีครอบครัวอยู่นี่
หลายปี
ก็มีลูกสาวก็อยู่โค้งโควัดทน สามโคกคนแล้วอยู่บางบัวทองคนหนึ่ง
ที่ส่งมาคนละ500นี่นะ
ค่ะเขาก็มีภาระเขา
ทีนี้กะอย่างเดียวคือมุ่งหวังให้เด็กโต
ค่ะ
แล้วโยมกะจะส่งเรียนได้ถึงไหน
ไม่รู้เหมือนกันว่าชีวิตเราจะอยู่แค่ไหน
เพราะโยมก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
ค่ะ ก็ฝนตกมันรั่วในห้องน้ำย่า รั่วบอกว่าเดี๋ยวค่อยหาอาบน้ำลูก หลังคามันพัง ก็ยังนอนคุยกันอยู่ทุกวันเนี่ย พอดี เขาบอกว่า
และทำอะไรไหวไหมตอนนี้
เดี๋ยวมาช่วยนะ ตอนนี้ก็ทำไหวแต่ขา ข้างนี้มัน
เดินได้ก็ไม่ไกลปวด
ค่ะปวดนี่เขาเอาไม้กระเท้าให้ทีนี้หมอที่อนามัยก็บอกอย่าใช้นะ เดี๋ยวถ้าใช้กระเท้าเคยแล้วเราจะเดินไม่ได้ ก็ให้เดินตีนเปล่าเอา
แล้วเป็นอีท่าไหนรถชน
ก็ไปหาหมอที่ปทุม จะก้าวขึ้นรถเมล์สาย เมล์แดงมาบ้าน มันถอยหลังมาชน ชนแล้วไม่ดูเลยไปเลย
รถเมล์เหรอ
เลยค่ะ รถปุ๋ยตึงของโรงพยาบาลนั่นแหละ ปุ๋ยเทีย แล้วก็ไม่ดูเลยไปเลย
อ้าวแล้วทีนี้เรียกร้องอะไรได้บ้าง
เรียกอะไรไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าคันไหนใช่ไหม ขับแล้วมันไปเลยไม่มาดูเลย แล้วมันอยู่ปี646มาโดนรถชนที่ในวัดเนี่ยมอเตอร์ไซค์ ไปตัดนิ้วมาพอหายนิ้วโดนรถชนอีก
ไปตัดทำไม
เนี่ยเป็นเบาหวานค่ะ
อ๋อเบาหวาน
ค่ะ มันชนแล้วกระดูกข้างนี้มันแตก หัวไหล่แตก
โยมว่าโยมเกิดมาทำไม
ก็ใช่ตรงเกิดมาทำไม บางทีนอนร้องไห้คนเดียวจะเกิดมาทำไมเนี่ย เจ็บก็ไม่มีหานาขาลูกก็ไม่เจอไม่มีใครเลย
ถ้าเรารู้ตั้งแต่ตอนเป็นสาวนะสมมตินะถ้าย้อนเวลาได้ โยมคิดว่าโยมจะ วาดอะไรกับชีวิตหรือว่าเตรียมอะไรกับชีวิตไว้ถ้าเราย้อนกลับได้ก่อน เราจะเตรียมอะไรกับชีวิต ที่ไม่อยากให้เป็นแบบที่เป็นตอนนี้
เกียมแบบว่าอยากให้ มีครอบครัวเหมือนคนอื่นเขา ลูกก็ให้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก เจ็บป่วยลูกจะได้ดูแลมั่ง นี่ไม่มีใครเลย ติดโควิดลูกสองคนไม่เคยมาดูเลย เนี่ย ร้านค้าก็บอกมึงตายแน่ๆเลยมึงหายโควิดโดนรถชนมึงต้องตาย ล้ม3 เดือนเดินไม่ได้คานอยู่ในห้องเนี่ย มีเด็กอยู่คนหนึ่ง10 ขวบมาคอยดู เอาน้ำมาข้าวไว้กิน
เด็กที่ไหน
เด็กอยู่บ้านหลังโน้นไปโรงเรียนเหมือนกัน ค่อยๆกะข้างเกาะข้างฝาเดินไอ้คนที่ร้านค้ามึงเดินไม่ได้ต้องตายกูต้อง
แล้วลูกใครเนี่ยเขามาทำให้โยม
มันเรียกแม่หมดทุกคนเด็กได้เนี่ยตัวเล็กตัวน้อย
เหรอ
มาดูใช้ได้ แล้วบอกกูต้องไม่ตายกูต้องเดินให้ได้ ต้องพยายามตัวเองเดินให้ได้ ล้มในห้องน้ำก็คิดว่าตายเหมือนกัน
แปลกนะมีเด็กมาช่วยนะ
เด็ก10 ขวบได้ที่มาช่วยนะบอกตรงๆนะ ที่ว่าตายไปแล้วที่ว่าติดโคติดเลือดอะกระแสเลือด เห็นหลวงพ่อร5พ่อปิยะไปลูบหัวกลับบ้านเราลูกไม่เป็นไรแล้ว
เนอะ
กลับบ้านเรา ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะว่าแกนี่แหละเพราะเห็นแต่แกเลย
พ่อของรัชกาลที่ห้า
ค่ะ
พระปิยมหาราชพระจุลจอมเกล้า เจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบาทสมเด็จพระ
ถึงได้กลับมาอยู่ได้แข็งแรงอีกยังว่า ต้องสู้เราอยู่คนเดียวเราก็ต้องสู้ให้ได้ ตอนบอกไม่หวังอะไรก็หวังว่าให้หลานโตขึ้นอีกสักหน่อยรู้ภาษาหน่อยจะเป็นอะไรก็ช่าง
ผู้หญิงเหรอ
ค่ะ
ถ้าผู้ชายก็จะไปฝากวัด โตจบป.6 ก็
ค่ะ
ให้ไปเรียนฝ่ายสามัญ บาลี
ก็เขามาชวนไปถือธรรมะไปกับเขา ทีนี้ทางโน้นเขาขอเขาบอกเห็นคนเด็กคนเนี้ยขอรับธรรมะได้ไหมก็ให้เขายกให้เขา ทุกวันเนี่ย ย่า นะโมย่านะโมทุกวัน กราบตุดโดงตุดโดง ต้องกราบอย่างนี้ย่าสอนอีก เลยบอกว่า ได้หลวงพ่อมาโปรดก็ดีใจเยอะแล้ว ดูใน โทรศัพท์ ไม่เคยไปฝันเลยนะว่าจะเจอหลวงพ่อ ไม่เคยคิดเลย
แต่อาตมาก็ยังห่วงคำว่าอนาคต ของโยมกับเด็กว่า ทำไงที่เราจะมี รายรับที่มันพอจะงอกเงย ขึ้นมา ถ้าไม่มีรายรับงอกเงยขึ้นมามีแต่รายจ่ายแม้แต่วันละนิด ก็กลัวมันจะหมดขนาดปลวกตัวเล็กก็กินบ้านได้ทั้งหลัง
ใช่
พอนานวันเข้า
ค่ะ
แต่ร่างกายโยมก็ไม่ให้นะ ลงทุนอะไรได้บ้างโยมคิดไหม
ตอนนั้นขายก๋วยเตี๋ยว
ถ้าเราใช้คำว่าลงทุนโดยเราไม่ต้องทำใช้เงินไปต่อเงิน
มันไม่มีอะไรตรงนี้อ่ะ เงินก็ออกดอกกู้ไม่ได้หรอก
ว่า
ทำไม่ได้ มันไม่มีอะไรเลยที่นี่ตอนนี้มันแย่ตามกันของก็ขายไม่ดี คนไม่ค่อยมีเลยพักเนี้ย
ถ้าเราออกไปตลาดซื้อมาขายไปได้ไม่สัก 2-3 ชั่วโมงยามเช้านะ
จนเช้าเดี๋ยวนี้นะหลวงพ่อนะ8 โมงไม่มีคนแล้ว เนี่ยบ่นก็เป็นแถวเลยวันนัดวันละเนี่ยคนก็ไม่มี พอ8 โมงเก็บกันหมดแล้ว
ก็ต้องโยมก็ต้องก่อน8 โมงเท่านั้น
8 โมงยังบางทีเหลือกันเยอะแยะเลยเข็นกลับ
ไม่คืออาตมาไม่ได้คิดว่ามันเยอะไง ทำไงให้มันพอที่เราจะ
จะพอก็ยังว่าจะทำไงได้ว่าเพิ่มมาวันหนึ่งสัก100หรือ50ก็ยังดีก็ยังว่างี้
อย่างนี้ ขายของที่ไม่เน่าไม่เสียนะ
จะทำอะไรได้
สามารถเก็บได้ วันนี้ขายหมดก็พรุ่งนี้มาขายได้ต่อ
ยังว่าจะทำอะไร ยังคิดทุกวันนะ เนี่ยเพื่อนที่ร้านค้ามึงจะทำอะไรไหวเนี่ยกูก็เห็นมึงยัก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 เนี่ย ก็บอกเราก็ต้องเขียม เอา
เดี๋ยวลองคิดดูที่ว่าจะทำอะไร ที่ว่ามันพอจะงอกมา50 บาท100 บาทวันหนึ่งซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ไปอาศัยตลาดตอนเช้าเนี่ยที่เขามากัน แต่ของเราต้องไม่เน่าไม่เสียแล้วไปขายได้ต่อ
ตอนนี้มันมีตลาดนัดเช้าเย็น
ก็ไม่เป็นไรอันนั้นก็ส่วนของเขาเราก็ไปหาที่ของเรามุมหนึ่งของวันนี้ขายได้เท่านี้เราก็เอาละพอกำไรขายไม่ได้เอาละเราก็ยังมีทุนอยู่เหมือนเดิม
เช้าไม่ค่อยมี
อย่างเงี้ย
ยังว่ายังพูดกันกับเพื่อนเลยว่าจะทำอะไรดีวันเนี้ยวันนึก50 100ขึ้นมาก็ยังดีก็ยังว่างี้ มันบอกกูก็ไม่รู้จะหาให้อะไรให้มึงทำวะว่า
รองเท้า เสื้อผ้า ลองคิดดูนะมาพูดกว้างๆของสวยๆงามๆกิ๊บหวี
อย่างนี้เราต้องไปเอา
ถ้วยชามกะละมังอะไรก็สุดแล้วแต่
เองเราไม่มีรถ
เดี๋ยวคืออย่าเพิ่งไปตัดก่อนมัน โลกออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเปิด ตลาดไว้ทีนี้เราก็ค่อยคิดว่า มันมีจุดไหนท่านเองว่าไอ้จุดนี้ไปไม่ได้ไม่เป็นไร นั่งสมาธิใหม่คิดดู
ลืมเปิดพัดลมให้
เผื่อมันจะเกิดอะไรขึ้นมา กับดีกว่าที่เราบอกไม่มีทางถ้าบอกไม่มีทางแล้วมันตันนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาก็ให้ ข้อคิดไว้ว่าโยมต้อง ลองนั่งสมาธิดู
ค่ะ
กำหนดดูลมหายใจเข้ารู้ออกรู้ หรือดูลมหายใจเข้าพุทออกโธ ให้กำหนดอยู่ภายใน
ค่ะ
พอใจเรามีใจเราสงบหรือตั้งมั่นแล้วก็ โยมลอง ทำความระลึก ว่าสิ่งไหนที่เราจะอยู่กับชีวิตเราได้ สิ่งไหนที่จะเป็นไปได้ เสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้า อะไรก็สุดแล้วแต่ที่มันของไม่เน่าไม่เสีย ลองไปคิดดู
ค่ะ
นะก็ขายกล้วยแขกกล้วยน้องก็เหนื่อยอีกก็ต้องไปทอดต้องไปอะไรเอาที่ไม่ต้องไป ลงทุนใช้เงินไปซื้อแล้วก็เอามานั่งขาย เอาไปคิดอ่ะเดี๋ยวจะมาให้โยมไปสัก
ค่ะค่ะ
30,000 ไว้โยมไปคิดเอา
ค่ะ
ว่าจะทำยังไงต่อชีวิตนะ เดี๋ยวมีเด็กคนหนึ่ง ให้หนังสือสวดมนต์
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาไปหัดภาวนาพุทโธ หัดภาวนาไป มีวิทยุ ถ้าเคยดูแล้วก็รู้แล้วว่าเสียบยังไงปั๊บนะแล้วก็มี387ชั่วโมงทำวัดเช้าก็เลข1ทำวัดเย็นก็เลข2นอกนี้ก็บรรยายธรรม เทศไปเรื่อยๆถ้าเราต้องการฟังสวดมนต์ก็กลับมากดเลข1ใหม่
ค่ะ
ถ้าไม่กดก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
นะ เนี่ยเราเช็คดูดังไหมเนี่ย
ดีแล้วจะได้ทำหลังคา ห้องน้ำใหม่ <laughs> จะได้ทำหลังคาห้องน้ำมันรั่วมาก
ฮะ แล้วแต่โยมจะใส่เปลี่ยนสังกะสีก็แล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นี่คำว่าเย็นโทนเสียงจะต่ำนิดนึง
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
นี่คำว่าเย็น
สุ ปฏิปันโน
ลองดู
ยาสะภะคะว โต สาวกสังโฆ
ก็ในช่วงที่เรา เริ่ม คำว่าเริ่มเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่เหมือน เรากำลังจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้กับ ความเกิด ที่เรามีอยู่ในชาติภพ ในภูมิที่เรา มีอยู่ตรงเนี้ย ก็ดู ไม่ว่าชีวิต ปิด ไป แบมือรับ
ขอบคุณมากค่ะ ไม่เคยคิดว่าจะมีวาสนาได้เจอหลวงพ่อเลย
บุญสัมผัสเจอเอาข้าวมา8 ลูก
ไปดูรูปแทนที่บานนั่นแหละกะแล้วว่าต้องหลวงพ่อนี่แน่
ดูรู้
ก็ไปดู
ญาติโยม
ให้ลูกสาวดูลูกหลานเขาบอกทุย่าเนี่ยเหรอบอกเนี่ยลูกปู่จะมาหา
เดี๋ยว1 นาทีสุดท้ายนะก่อนจะจบรายการ ก็โยมดูแล้วกันว่าชะตาชีวิตคนเราพอถึงคำว่าบั้นปลายชีวิต ที่เราพูดถึงอนาคตตั้งนานแล้วแต่พอถึงชีวิตอนาคตจริงๆเนี่ย
ไว้ข้างล่างนอก
เรายังไม่รู้ว่าเราจะไปไหนด้วยซ้ำไปว่าหนทางชีวิต ต่อให้บอกไม่มีเงินก็บอกเรายังไม่มีเงินที่จะทำอะไรไม่จะลงทุนอะไรมีเงิน 20,000 30,000 40,000 แล้วก็ตามก็ยังคิดว่ายากอีกว่าเราจะไปยังไงฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย มันก็อยู่ที่ว่า เรามีทางตรงไหนมันก็จะพาเราไปได้สะดวกคล่องขึ้น แต่ถ้าทางเราไม่มีเลยมันเหมือนกับทุกอย่าง มันต้องเริ่มในสิ่งที่เรายังไม่รู้เนี่ยมันก็ยากและยิ่งมาเริ่มตอนอายุมากๆเข้าเนี่ย มันก็ยากโดยเฉพาะสุขภาพร่างกาย มันไม่ค่อยเอื้อให้เราจะลุกจะเดินจะทำอะไร แล้วเวลาเหนื่อยมันก็จะเพลียมันไม่ใช่เหนื่อยแบบเหนื่อยนะ เด็กหนุ่มสาวนี่เหนื่อยแบบเหนื่อยนะแล้วก็เดี๋ยวก็หายแต่พอคนมีอายุเหนื่อยแบบอ่อนเพลีย จะเป็นลมเอาด้วยซ้ำไป ฉะนั้น อนาคต ธรรมาย้ำเน้นอยู่ว่าอนาคตคือไม่มีอะไรที่รับประกันชีวิตใครได้เลย บางคนเตรียมดีทุกอย่างได้ครบทุกอย่างดันมาเกิดอุบัติเหตุ
เราหมดเลย
มันก็ไม่เหลืออะไรมันก็สุขภาพมันก็นอนติดอยู่กับบนเตียง
ไม่เหลืออะไรเลย
น้ำตาไหลทุกวันมีกินมีใช้มีจ่ายทุกอย่างพร้อมหมดแต่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เนี่ยอนาคต
พอหมดทุกอย่างเลย
นะ ก็ให
ท่านยังคิดไม่ดีเลย
้ไปคิดเอานะ
ค่ะ
ก็ขอเจริญพรนะโยมนะ ตอนนี้เราเตรียมอาหารกับข้าวมา
ไม่เคยคิดเลยว่าหลวงพ่อ มาปลด
อ้าวไม่เป็นไรถึงเวลาหัดพุทโธด้วยภาวนาไปเรื่อยๆนะ
ก็ดูหลวงพ่อด้วยก็มองช่องด้วย
กำหนด ดูลม ดีแล้วนะบุญสัมพันธ์เจอกัน บุญสัมพันธ์เจอกันเอาข้าว อยู่กับ พ่อแม่เกิดลูกก็ทิ้งลูกขยันทำแต่ไม่ขยันเลี้ยง ให้คนแก่มานั่งเลี้ยงโอ้ย พอเลี้ยงโตเสร็จก็ไม่รู้จะเป็นยังไงอี ทำไมละกลัวอนาคตอย่างเดี๋ยวนี้ <laughs> มันเลี้ยวไปเรื่อยอนาคตสมควรเวลาขอเจริญพร